การโจมตีทางไซเบอร์นั้นก็มีหลากหลายรูปแบบครับ หนึ่งในวิธีการโจมตีที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จก็คือ การโจมตีผ่านอีเมลครับ ซึ่งหลักฐานจากปี สองพันยี่สิบ แสดงให้เห็นว่าการโจมตีผ่านทางอีเมล ยังคงเป็นการโจมตีที่ได้ผล และสร้างมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางสหรัฐได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการโจมตีทางไซเบอร์ผ่านทางอีเมล สร้างจำนวนความเสียหายสูงถึง หนึ่งจุดแปดหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ ห้าหมื่น ล้านบาทครับ จากการรายงานพบว่าทางหน่วยงานได้รับแจ้งจำนวนการโจมตีผ่านทางอีเมลสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครั้ง หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้การโจมตีผ่านทางอีเมลได้ผลมากก็คือ การปลอมแปลงอีเมลเป็นระดับผู้บริหาร หรือแผนกทรัพยากรบุคคลครับ และการปลอมแปลงเป็นธนาคาร ก็ยังมีเหยื่อที่หลงเชื่ออยู่เป็นประจำ นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาก็มีอีเมลเกี่ยวกับวัคซีนปลอมระบาดเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งลักษณะอีเมลก็จะเป็นการปลอมแปลงเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนโดยตรง โดยเนื้อหาก็จะมีการหลอกให้ซื้อวัคซีนสต็อกไว้ หรือมีการบริจาคให้กับองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ปัจจุบันการโจมตีผ่านทางอีเมลนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบครับ ที่เราได้พบเห็นกันค่อนข้างบ่อยก็คือ Phishing ซึ่งเป็นการหลอกลวงโดยการปลอมแปลงเป็นองค์กรอื่นๆ เช่นธนาคาร และสร้างสถานการณ์เร่งรัดให้กระทำการโอนเงิน หรือมีการแนบเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกขโมยข้อมูล นอกจากนี้ยังมีการโจมตีแบบอื่นๆ ที่ส่งผ่านมาทางอีเมลด้วยครับ เช่น Ransomware หรือ Malware ชนิดต่างๆ สำหรับวิธีการป้องกันในขั้นต้นก็คือการสังเกตครับ โดยทั่วไปแล้วชื่ออีเมลจะแปลกไปจากเดิม หรือเนื้อหาอีเมลก็จะมีความค่อนข้างเร่งรัดให้ดำเนินการ แต่ถ้าหากไม่ไว้ใจก็แนะนำให้โทรเช็คกับบุคคลที่ส่งอีเมลมา หรือโทรไปเช็คกับหน่วยงานต้นสังกัดที่มีการส่งอีเมลมาจะดีที่สุดครับ เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้การป้องกันของเราได้ โดยการใช้โซลูชันความปลอดภัยสำหรับองค์กรครับ ESET Protect Complete สามารถปกป้องได้อย่างครอบคลุมครับ โดยเฉพาะการโจมตีจากอีเมลอันตราย เรามี ESET Cloud Office Security มาพร้อมกับเทคโนโลยี Anti-Malware Engine ออกแบบมาให้ปกป้อง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า และ OneDrive ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คัดกรองอีเมลตั้งแต่ต้นทาง ไม่ว่าจะเป็นอีเมลสแปม Phishing Malware หรือแม้แต่ Ransomware เพียงเท่านี้ องค์กรของคุณก็จะปลอดภัย ห่างไกลจากการโจมตีผ่านทางอีเมลครับ